สิบเจ็ด at Central World นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ หก แล้วนะครับ ไหนใครมาทุกปีเลยยกมือ จัดเพื่อขึ้นเพื่อชาวกรุงเทพนะฮะสนุกสนานทุกๆปีเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งโซนของเรามีทั้งหมด สี่ โซนด้วยกัน โซนแรกเลยนะครับทุกท่านสามารถไปสู่กับ Carnival Zone นะครับ โซนด้านนั้นจะมีชิงช้าสวรรค์นะครับ มีกิจกรรมมากมายที่ทุกท่านสามารถไปร่วมสนุกกันได้ เพียงแค่คุณช้อปปิ้งภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับนำใบเสร็จ ห้าร้อย บาท แลกรับนะครับในส่วนของบัตรเล่นเกม สาม ใบทันที ส่วนใครนะครับที่ใช้ในเรื่องของเครือข่ายของ True นะฮะเพียงแค่โชว์หน้าจอเท่านั้นครับ คุณก็สามารถที่จะแลกรับบัตร หนึ่ง ใบทันที หรือจะเป็นแอปพลิเคชันของ True ไอ ดี นะครับ บัตร True You Red Card True You Black Card นะครับ ก็แลกรับได้ หนึ่ง ใบเช่นเดียวกัน รวมไปถึงนะครับสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าของ Toyota โชว์แอปพลิเคชันของสำหรับ Toyota Privilege นะครับ หน้างานแค่นี้ครับ คุณก็สามารถที่จะร่วมสนุกกันได้ โซนด้านหลังผ่านไปแล้ว โซนด้านนี้กันบ้างดีกว่า เมื่อสักครู่นี้พบไปแล้วนะครับกับเบสหนุ่ม The Voice นะครับ แล้วก็ Best for เอ เอฟ นะครับ อีกสักครู่หนึ่งพบกับจัสตินผ่องอำไพอย่างแน่นอนหกโมงเย็นกับ รอไหวไหมจ๊ะ อ่าแน่นอนสนุกสนานกันอย่างเต็มที่วันนี้วันแรกเท่านั้น พรุ่งนี้นะฮะเราจะพบกับเต๋าเอ็ม เอ เอฟ นะครับสลัดแอนนิ่งนะครับ แล้วก็ใครครับพรุ่งนี้ มายนะฮะเวลาเดิมครับ สิบแปดนาฬิกาหรือหกโมงเย็นครับ ต่อกันมาครับวันที่ สิบห้า วันสุดท้ายเลยนะครับ จุใจกันเลยพบกับนนท์ The Voice นะครับพัชชาตี เอ เอฟ พริมจันทิพย์แล้วก็ ออฟปองศักดิ์นะครับอ่าไหนใครมาสามวันยกมือ ยาวกันเลยนะฮะตั้งแต่เที่ยงวันยันสามทุ่มนะครับโซนด้านนี้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งโซนครับกับในโซนของโซนน้ำนะครับผม Water World โซนด้านนั้นโอ้โหจุใจกันเลยทีเดียวนะฮะใครที่อยากจะไปเล่นน้ำมีการเล่นน้ำอย่างจุใจแล้วก็ปลอดภัยปลอดแป้งปลอดโป๊ปลอดแอลกอฮอล์นะฮะซึ่งแน่นอนครับทุกท่านไปสู่กันได้และอีกหนึ่งโซนเดี๋ยวก็ไปเจอกับผมได้นะครับสำหรับโซนของกิจกรรมความสนุกสนานนะครับกับโฟมปาร์ตี้นั่นเองครับทุกท่านไปจุใจกันได้เดี๋ยวเราจะมีดีเจมามอบความสุขให้ทุกท่านนะครับที่โซนของโฟมปาร์ตี้นะครับยาวกันเลยจนถึงสามทุ่ม ใครอยู่ไหวเราก็จะเจอกันอยู่ไหวไหมเดี๋ยวรอกันนะฮะแน่นอนเลยครับยังไงก็สามารถไปร่วมสนุกกันได้ซึ่งกิจกรรมดีๆนะครับจัดขึ้นโดยหนังสือพิมพ์ เอ็ม ทู เอฟ หนังสือพิมพ์แจกฟรีฉบับแรกของเมืองไทยที่มียอดพิมพ์กว่า สี่แสน ฉบับต่อวันแล้วนะครับทุกท่านสามารถรับได้ทุกๆเช้ารวมไปถึงขอขอบคุณนะครับทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้จัดกิจกรรมดีๆนะครับเพื่อเป็นแลนด์มาร์คนะครับอีกหนึ่งแห่งครับกับการเล่นน้ำที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครขอขอบคุณนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทททนั่นเองครับสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับ True Corporation Big C Super Center และ Toyota Motor ประเทศไทยยังไงห้ามพลาดกันครับโอ้โหตอนนี้ยังเหลือเวลาอีกประมาณ สิบห้า นาทีที่ทุกท่านจะ standby ในการรอพบกับจัสตินผ่องอำไพรู้ไหมครับว่าจัสตินผ่องอำไพร้องเพลงอะไร อะไรนะ น้ำท่วมปากก็ปวดออกมาสิฮะอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมโอเคเจอกันอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ย้ำเลยครับโซนแต่ละโซนนะฮะดูแลทรัพย์สินของมีค่ากันด้วยรวมไปถึงด้านนู้นใครที่โทรศัพท์มือถือแบตหมดคุณสามารถที่จะไปชาร์จกันได้นะครับมีจุดชาร์จแบตเตอรี่มีกิจกรรมให้ร่วมสู่กันรวมไปถึงด้านหลังเขามีของพรีเมียมเยอะแยะมากมายมามอบให้ตอนนี้ใครอยากจะจองพื้นที่ด้านหน้าก็นั่งกันต่อได้เลยนะครับไม่ได้รีบไปไหนนะครับแน่นอนเลยกิจกรรมของเรายาวรวมไปถึงด้านซ้ายมือคุณสามารถที่จะไปอิ่มอร่อยกันได้นะครับ ซี พี เต็ม เต็มชีวิตที่ดีนะฮะเติมชีวิตที่ดีไปกันได้เลยด้านนู้นเขาก็มีจุดนั่งรับประทานอาหารอันนั้นอิ่มยังฮะนั่งทานอร่อยอร่อยกันเลยนั่นไงลูกชิ้นตกเลยแซวปุ๊บลูกชิ้นตกทันทีเลยอร่อยไหมจ๊ะอร่อยสบายๆเนาะอ่ะนั่งกันอย่างเต็มที่ครับระมัดระวังในเรื่องของทรัพย์สินของมีค่าและก็บุตรหลานของท่านด้วยโซนด้านนู้นคนค่อนข้างแน่นกฎกติกาของเราในการชมของไลฟ์คอนเสิร์ตด้านนี้นะฮะขออย่างเดียวสนุกสนานฉีดน้ำมาได้แต่อย่าฉีดน้ำขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้เพราะว่ามีสายไฟค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะแน่นอนเดี๋ยวอีกประมาณสิบนาทีจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ กิจกรรมที่ทุกท่านมาร่วมสนุกกันได้นะครับกับจัสตินผ่องอำไพอีกสักครู่หนึ่งเจอกันครับสวัสดีครับ
ให้พี่อ้วนรูปหนึ่งด้วยครับถ่ายคู่กันเลย เวลาได้เจอเนสโคตรมีความสุขจริงๆอ่ะถ่ายให้ จ้า ไม่แน่นะอาจจะเจอที่ร้านดันโจรก็ได้